ອ່າ ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາມາຕໍ່ อี พี ที่ สอง ก็คือ อี พี ที่แล้วแม่นเราเว้าเกี่ยวกับวิธีการสร้างหน้าเจ้ยในโปรแกรม Illustrator เนาะ ซึ่งมื้อนี้แม่นเราจะมานำเสนอวิธีการนำใช้เครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือที่จะมานำเสนอในมื้อนี้ก็คืออ่าเครื่องมือตัวตัวนี้เลย ชื่อว่า Magic wand Tool เนาะ อ่าโอเค ซึ่งวิธีการนำใช้ก็บ่มีอิหยังยุ่งยากหลายเนาะ ก่อนที่เราจะนำใช้เราต้องสร้างวัตถุก่อนเนาะ คือเอาตัวสีแดงสร้างวัตถุก่อน ใส่สีเนาะเอาสีแดง โอเค แล้วหลังจากนั้นเรา copy เนาะ เอาจากประมาณหกอ่าแล้วก็จำแนกสีให้มันแตกต่างกันเนาะก็คือตัวนี้เราจะเอาสีแดงอ่าแนวละคู่เนาะสีแดงสองอัน แล้วก็ตัวนี้เอาสีเหลืองโอเคสีเหลืองสีนี้เอาเป็นสีเอ่อสีฟ้าซะอ่ะประมาณนี้นะแล้วเมื่อหลังจากที่เราจะสร้างวัตถุแล้วเรามาคลิกที่เครื่องมือตัว Magic wand Tool หรือว่า shortcut เป็นตัวตัว Y เนาะโอเค ก็คือเครื่องมือตัวนี้เนาะมันจะใช้อ่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการดูดสีสีที่คล้ายคือกันแม่นมันจะเลือกเนาะก็คือตัวอย่างเขาจะเลือกเฉพาะสีแดงเนาะอ่าเห็นบ่มันจะเลือกส่วนที่คล้ายคือกันก็คือสีแดงกับสีแดงสมมุติว่าเราเลือกเป็นสีสีเหลืองเห็นบ่มันจะเลือกสองอ่าวัตถุตัวนี้มันจะเลือกเลยอ่านั่นก็คือสมมุติว่าเนาะอยากรู้ว่าสมมุติว่าเป็นนอกจาก fill เด้เราสิเลือก stroke ได้บ่อ่าได้คือกันเนาะซึ่งมาเบิ่งวิธีการสร้างเลยเรามาเปลี่ยน stroke ตัวนี้เนาะอ่า stroke นี่เอาเป็นสีเหลืองอืมนี่เนาะโอเคตัวนี้เอาเป็นสีแดงโอแม่นสีแดงนี่สีแดงแล้วมาเลยเอาตัวโอเคก็จะได้ประมาณนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นเราดับเบิลคลิกใส่เครื่องมือตัว Magic wand Tool เลยเนาะอ่าทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้มันติ๊กอยู่ fill เนาะเรามาเปลี่ยนจาก fill มาเป็น stroke color เนาะก็คือติ๊กใส่ stroke แล้วก็ติ๊กออกตัว fill นี้แล้วก็กดคลิกออกเลยแล้วหลังจากนั้นเรามาคลิกใส่วัตถุได้หนึ่งก็คือตัวอย่างเราจะเอาตัวสีแดงเห็นว่ามันจะเลือกอ่าส่วนที่เป็น stroke หรือว่าสีที่คล้ายคือกัน แต่ว่าในส่วนตัวนี้แม่นจะเป็นการหรือว่าสีที่คล้ายคือกัน ตัวอย่างเราเลือกเอาตัวสีฟ้านี่แต่ว่าส่วนที่มันเป็นของ stroke เนาะบ่แม่น fill เนาะสีฟ้าเลือกเป็นสีเหลืองอ่าสำหรับเครื่องมือตัวนี้ก็วิธีการนำใช้ก็ประมาณนี้นะบ่มีอิหยังยุ่งยากหลายแล้วอันมาเจอกันใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้